สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเมย์อีกแล้วนะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวสไลม์นะคะสองสูตรนี้ ซึ่งมันสูตรนี้มันเต็มกล่องเลยนะ เยอะมากๆออเดอร์นะคะออเดอร์หมดเลย อันนี้ก็ออเดอร์แล้วนะแล้วก็มันจะมีอันที่เราทำเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้อง หาที่ตั้งกล้องก่อน คือแบบก็ไม่ได้เตรียมมา ไว้นะ ก็ขอโทษด้วย โอเคนี่ตั้งได้เดี๋ยวจะมาดูกล่องใหญ่กันเลยนะ เต็มกล่องมากๆอุ้ย ยืดนะ คือแบบเมย์ทำนุ่มไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้เอามาทาแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำแข็งทีหลัง ก็ไอที่เล่นอยู่เนี่ยก็จะทำให้มันแข็งด้วย นี่นะ ไอ้นั่นอะคือที่เราทำอยู่นะ คะ นี่จิ้มให้ดูนุ่ม ยืดนะคะยืดมากๆ โอ้ยโห เดี๋ยว ชุบชุบ นะคะนี่เนื้อมันจะเนียนมากเลยนะ สูตรนี้ยังไม่สอนทำนะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดู เทสไลม์ของเราเนี่ยให้ดู <coughs> เยอะมากๆเลย มีผมด้วย นุ่ม นุ่มนุ่มนุ่มมากๆเลยนะ คือแบบมันเยอะมากแล้วมันก็ดี อุ้ยอุ้ยสกปรกสกปรกสกปรก อย่าไปอย่าไป สกปรก สกปรกไป คือแบบไม่ได้เช็ดพื้นด้วย เดี๋ยวจะให้ดู กลัวมันจะโดนกล้องไม่ใช่อะไร มันเยอะมากๆแล้วมันก็ดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ ยืด เห็นเป้าเลย เยอะมากๆเลยนะเนี่ย เยอะที่สุดที่เราเคยทำมา อยากหาให้ดู นี่ค่ะเยอะมากๆ คือแบบมันอาจจะเห็นว่าติดมือนะ แต่ว่าที่จริงมันไม่ติดเลย นะคะ เยอะมาก นะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บใส่กล่องละ กลัวมันดำ เดี๋ยวลูก ก็อันนี้นะคะออเดอร์ส่วนหนึ่งนะ เป็นออเดอร์ส่วนหนึ่งก็จะมีอีกนะ แต่ว่า ก็คือกำลัง น้องเรากำ พี่เรากำลังไปทำแข็งอยู่นะ ก็ รอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะเก็บให้ดูหนักมาก หนักจริง นี่นะคะ จะเป็นสูตรนี้ ที่นุ่มมาก นี่นะ คือแบบมันไอ้นั่นตัวเร็วมาก เขาเรียกว่าอะไร คลายตัวเร็วมากนะ นะคะ ชึบชึบ นี่นะ ก็ถ้าเล่นแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็จะทำเสียงไปด้วยนะ นะคะ จะได้ฟูมาก แล้วก็อีกสูตรนึงค่ะ อันนี้จะน้อยนิดนึงนะ นี่ค่ะเต็มกระปุกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจิ้มให้ดู เนื้อเนียนค่ะฟูนะ ตัวนี้ฟูมากๆเลย แต่ว่าเนียนไปด้วยนะ ตัวนี้ก็เนียนค่ะ ไม่ใช่สูตรเดียวกันนะ จิ้มฟินมาก ฟูมาก ยืดมาก นุ่มมาก คือแบบตรงเนี้ยมันจะเหมือนฟองโซดา แต่ว่าในกล้องมันไม่เห็นฟองค่ะ อันนี้ไม่ติดมือนะ ไม่ติดมือนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีสูตรไหนก็บอกมาได้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย